สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เช้าข่าวเจ็ดสีนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ พบกับดิฉันสจีชลายนเดชะ และคุณณัฐพงษ์มุฮัมมัดค่ะ
ครับในที่สุดหลายฝ่ายที่จับตามองการเคลื่อนไหวของกลุ่มคนเสื้อแดงหรือกลุ่มนปชในยกที่สามต้องบอกว่าแบบนั้นนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับหลังอุบไตกำนันอุบไตจนกระทั่งก่อนเคลื่อนขบวนเมื่อวานนี้คุณสจีก็ชัดเจนแล้วนะครับเมื่อวานกลุ่มคนเสื้อแดงนั้นก็แยกเป็นสองสายนะครับสายหนึ่งก็เคลื่อนขบวนไปปิดแยกราชประสงค์แหล่งย่านธุรกิจที่จะนำไปสู่ถนนสีลมถนนสาทรถนนสำคัญต่างๆนะครับรวมถึงเลยมาถึงที่ถนนวิภาวดีรังสิตหน้าสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยครับ
ค่ะ ค่ะ เมื่อวานนี้ต้องบอกว่าการจราจรในกรุงเทพเนี่ยเป็นอัมพาตเลยทีเดียวนะคะ รถติดยาวเหยียดค่ะ เนื่องจากว่ามีกลุ่มคนเสื้อแดงเนี่ยแหละค่ะออกมาเคลื่อนไหว แต่ว่าทางกลุ่มคนเสื้อแดงก็เรียกร้องนะคะ
ครับ
ขอโทษประชาชนคนกรุงเทพด้วยบอกว่าการทำเช่นนี้ก็เพื่อต้องการที่จะให้รัฐบาลยุบสภา แล้วก็จริงๆแล้วก็ไม่อยากจะทำหรอก หากว่ารัฐบาลยุบสภาพวกเขาก็พร้อมที่จะกลับนะคะ
ครับ ครับ
โดยเฉพาะการปิดแยกราชประสงค์เนี่ยถือว่าเป็นจุดสำคัญเลยทีเดียว เพราะว่าบริเวณนั้นเป็นย่านการค้าค่ะ
ครับ
ภาคเอกชนก็มีการวอนนะคะ ขอให้กลุ่มคนเสื้อแดงเนี่ยสลายการชุมนุมโดยเร็ว เพราะว่าการปิดเช่นนี้ก็จะทำให้ธุรกิจนะคะสูญเสีย เขามีการประเมินนะคะประมาณ
ครับ
สองร้อยถึงสามร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวต่อวันนะคะ
ครับมากทีเดียวนะครับซึ่งการปิดแยกราชประสงค์นี้นะครับทางสอรสก็ได้ยื่นต้องบอกว่ายื่นเส้นตายเส้นที่หนึ่งเมื่อคืนนี้ตอนสามทุ่ม
ค่ะ ตอนแรกบอกสามทุ่ม
ก็ ใช่ก็ไม่เป็นผลนะครับแต่ก็สรสก็ได้ออกแถลงแล้วนะครับว่าจะใช้ประกาศฉบับที่ห้านะครับดำเนินการหากมีการฝ่าฝืนคือจะมีการปรับนะครับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับทั้งทั้งจำเนี่ยก็คือโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี
ค่ะ
ครับก็คาดว่าวันนี้เนี่ยจะมีการเจรจาขึ้นอีกนะครับก่อนที่จะ เข้าสู่วันทำงานในวันจันทร์ซึ่งการชุมนุมแบบนี้นะครับถือว่าเป็นครั้งที่สองในประวัติศาสตร์การชุมนุมขับไล่รัฐบาลในประเทศไทยนะครับที่มีการปิดแหล่งธุรกิจซึ่งครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อปี สี่เก้า สมัยพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนะครับที่ไปปิดแยกปทุมวันกุศจี
ค่ะ ค่ะวันนี้ก็ต้องจับตาดูกันนะคะว่ากลุ่มคนเสื้อแดงจะยอมเปิดถนนบริเวณนั้นหรือไม่นะคะเพราะว่าทางสอรสบอกว่าวันนี้จะเป็นอีกวันหนึ่งที่จะมีการเจรจาแล้วก็ขอให้กลุ่มคนเสื้อแดงเนี่ยสลายการชุมนุมบริเวณนั้นซะนะคะแต่ว่าก่อนอื่นเรามาย้อนดูเลยไหมคะเหตุการณ์เมื่อวานที่ผ่านมา
ครับ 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 ก็ย้อนไปตรวจสอบนะครับการเคลื่อนไหวของกลุ่มคนเสื้อแดงเมื่อวานนี้นะครับเป็นแผนดาวฤกษ์ครั้งที่สามนะครับกลุ่มคนเสื้อแดงนั้นเคลื่อนขบวนไปปิดชุมนุมนะครับในบริเวณสำคัญจุดยุทธศาสตร์ของกรุงเทพมหานครครับ
โดยเมื่อวานนี้ค่ะทางกลุ่มคนเสื้อแดงก็มีการเคลื่อนทัพออกจากสะพานผ่านฟ้าลีลาศโดยแบ่งออกเป็นสองชุดค่ะชุดแรกไปที่ถนนวิภาวดีรังสิตก่อนจะปักหลักที่บริเวณหน้าสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยซึ่งทางแกนนำก็ได้มีการยื่นข้อเรียกร้องให้ทางสถานียุติการออกข่าวโจมตีกลุ่มคนเสื้อแดงรวมถึงยุติการจัดรายการของนักจัดรายการที่กล่าวหากลุ่มคนเสื้อแดงโดยไม่เป็นธรรมและให้เวลาการปรับเปลี่ยนหนึ่งวันค่ะซึ่งก็มีตัวแทนทางผู้บริหารของสถานีออกมารับเรื่องร้องเรียนก่อนที่จะสลายตัวแล้วก็กลับไปชุมนุมที่บริเวณสะพานผ่านฟ้าลีลาศเช่นเดิมค่ะ ส่วนอีกสายหนึ่งนะคะทางแกนนำซึ่งนำโดยนายแพทย์เหวงโตจิราการก็ได้นำผู้ชุมนุมจำนวนมากทีเดียวค่ะ
ครับ
ไปชุมนุมกันที่บริเวณแยกราชประสงค์แล้วก็ปิดการจราจรบริเวณนั้นนะคะทุกเส้นทางเลยทีเดียวซึ่งการเคลื่อนไหวครั้งนี้ก็ส่งผลให้ห้างสรรพสินค้าโดยรอบหลายแห่งทีเดียวค่ะต้องประกาศให้ปิดให้บริการเพื่อความปลอดภัยและในระหว่างการเคลื่อนขบวนไปก็ได้เกิดเหตุชุลมุนขึ้นค่ะ
ครับ
เมื่อมีชายวัยรุ่นคนหนึ่งเนี่ยขับรถสปอร์ตหรูทีเดียวพุ่งชนรถจักรยานยนต์ของกลุ่มคนเสื้อแดงที่จอดอยู่บนทางเท้านะคะจนเสียหายนับสิบคันซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าไปกันตัวชายวัยรุ่นคนดังกล่าวก่อนที่จะเกิดเหตุรุนแรงขึ้น
ครับแกนนำนปชระบุว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้นะครับเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นครับซึ่งแนวทางการเคลื่อนไหวจากนี้ไปจะทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับจนกว่านายกรัฐมนตรีจะตัดสินใจยุบสภาตามข้อเรียกร้องนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีแถลงข่าวหลังการประชุมร่วมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและหน่วยงานด้านความมั่นคงที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีโดยสรุปนะครับว่าการเคลื่อนไหวของผู้ชุมนุมขณะนี้นั้นถือว่าเป็นการละเมิดกฎหมายแล้วครับซึ่งจะให้เจ้าหน้าที่ระดับสูงเข้าไปเจรจาอย่างต่อเนื่องและจะให้สอรสไปหารือเพื่อแก้ไขปัญหาโดยเบื้องต้นให้เน้นไปที่การเจรจาหากไม่สามารถทำได้ให้ดำเนินการไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
การเจรจาที่ว่า
ขณะที่สอรสได้ประกาศกำหนดพื้นที่ควบคุมบริเวณแยกราชประสงค์ตามอำนาจของพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรมาตรา
ประกอบกับการใช้เครื่องขยายเสียงที่ว่าแล้วท่านยังไม่ออกจากพื้นที่
สิบแปด ห้ามไม่ให้
เมื่อได้มีการออกเงื่อนไขดังกล่าวแล้วเนี่ย
ใครนะครับเข้าไปชุมนุมบริเวณแยกราชประสงค์หลังนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่นั้นไปเจรจาแล้วแต่ไม่สำเร็จครับ
ผู้ใดนะครับไม่ว่าจะเป็นแกนนำหรือว่าผู้ร่วมชุมนุมเนี่ยไม่ออกจากพื้นที่ก็จะเป็น
ทาง
ครับมีการครับ
ค่ะ
มีการประกาศบนเวทีเมื่อเมื่อคืนนี้นะครับคุณสุจีว่าถ้าหากมีการสลายการชุมนุมไปแตะต้องกลุ่มนปชแล้วนะครับอาจจะมีการบุกเผาศาลากลางจังหวัดกันได้ก็มีการขู่กันถึงขั้นนี้เลย
ค่ะ ค่ะเมื่อคืนก็เป็นคำประกาศของแกนนำนะคะคุณผู้ชมคะทางสอรสนะคะยืนยันว่าจะไม่มีการสลายการชุมนุมค่ะแต่ว่ามีการประกาศให้แกนนำกลุ่มนปชแล้วก็คนเสื้อแดงออกจากพื้นที่แยกราชประสงค์นะคะหากว่าฝ่าฝืนก็ถือว่าผิดกฎหมายมีโทษถึงจำคุกค่ะ
ครับ ครับ ศูนย์อำนวยการรักษาความสงบหรือสอรสนะครับออกประกาศฉบับที่ห้าหลังจากเจรจากับแกนนำนปชไม่บรรลุผลยังยืนยันปักหลักชุมนุมที่แยกราชประสงค์ต่อไปดังนั้นสอรสจึงประกาศให้การชุมนุมในพื้นที่ดังกล่าวเป็นการชุมนุมที่ผิดกฎหมายครับฟังเสียงโฆษกสอรสครับ
กอไก่ ถนนราชดำริ ตั้งแต่แยกราชประสงค์ถึงแยกประตูน้ำ ขอไข่ ถนนราชดำริ ตั้งแต่แยกราชประสงค์ถึงสถานีรถไฟฟ้าราชดำริ คอควาย ถนนพระรามที่หนึ่ง ตั้งแต่แยกราชประสงค์ถึงแยกประทุมวัน งองู ถนนสุขุมวิท ตั้งแต่แยกราชประสงค์ถึงแยกชิดลม
คุณผู้ชมคะทางสอรสก็จะส่งเจ้าหน้าที่ชี้แจงทำความเข้าใจกับประชาชนที่ไปร่วมชุมนุมให้ออกจากพื้นที่ภายในวันนี้ค่ะโดยไม่มีความผิดใดๆนะคะซึ่งมาตรการนี้ก็ไม่ใช่การสลายการชุมนุมนะคะ
เกี่ยวข้อง ตั้งแต่ข้อกอไก่ถึงงองู ซึ่งท่านพันเอกสรรเสริญแถลงนั้น เมื่อออกประกาศกำหนดไปแล้ว ผู้ใดที่ยังชุมนุมอยู่ ซึ่งเขียนเอาไว้ตั้งแต่แกนนำผู้ที่จัดให้มีการชุมนุม หรือผู้ร่วมการชุมนุม ถ้ายังชุมนุมอยู่ก็ถือว่าได้ทำผิด ข้อกำหนดนี้ และข้อกำหนดนี้ออกตามกฎหมายก็เป็นความผิดตามกฎหมายด้วย โดยกฎหมายก็บัญญัติว่า มีความผิดคือระวางโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เพราะฉะนั้นการให้มีสภาพบังคับตามกฎหมายเช่นนี้ไม่ใช่เป็นการสลายการชุมนุมครับ แต่ถ้าหากว่าผู้ชุมนุมเนี่ย ได้รับทราบว่าเป็นการกระทำที่เป็นความผิดแล้วออกจากที่ชุมนุมนี้ไปเสีย ก็จะไม่มีความผิดใด